สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ของทางสวนเลยค่ะ ก็คือไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาค่ะ สังเกตว่ากิ่งตอนยังมีอยู่เลยนะคะ ทางสวนก็เริ่มทยอยตอนกิ่งอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่า กิ่งแขนงของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ กิ่งไหนโตสมบูรณ์ดีแล้วทางสวนก็จะมาตอนกิ่งไว้เรื่อยๆค่ะ เพื่อไปแบ่งพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไผ่ฟ้าหม่นพี่ปรีชาค่ะ หน่อของเขาสามารถทานได้นะคะ ตัวนี้ หน่อทานได้ค่ะ ลักษณะของเขาค่ะลำของเขาจะตรงนะมาดูฝั่งนี้ ตัวนี้จะเป็นลำเก่านะคะ เป็นไผ่ลำตรงค่ะ ตัวนี้ปล้องของเขายังไม่ห่างเท่าไหร่นะคะ ขนาดปล้องของเขาจะมีความห่างไม่มาก เป็นไผ่ลำใหญ่ค่ะ ตัวนี้ จะคล้ายๆกับไผ่ฟ้าหม่น ไผ่ซางหม่น อันนี้เป็นฟ้าหม่น จะมีความคล้ายกันค่ะกับไผ่ซางหม่นนะคะ เพราะว่าลำที่ยังไม่แก่ก็จะมีแป้ง เหมือนกันกับไผ่ซางหม่นค่ะ แต่ว่าสีของลำของตัวนี้จะมีสีเข้มกว่านะคะ สีเข้มกว่าไผ่ซางหม่น ไผ่ซางหม่นจะมีสีของลำที่อ่อน มีความสวยงามของลำไม้อยู่ค่ะ อยู่ในตัวของเขาเองเลยนะคะ ตัวนี้หน่อทานอร่อยค่ะ กรอบอร่อย ต้นพันธุ์ทางสวนก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นกิ่งตอนทางสวนก็ทยอยตอนกิ่งเพิ่มเรื่อยๆค่ะ รอให้กิ่งสมบูรณ์ทางสวนก็จะมาตอนกิ่ง เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจค่ะ ก็ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 5839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ